วนธาราคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่พักที่กินบรรยากาศดีขอแนะนำที่นี่เลย แต่ต้องสังเกตทางเข้าให้ดีๆหน่อยนะ เนี่ยขับรถผ่านไปสักไกลเชียที่นี่จะเปิดเป็นทั้งคาเฟ่ที่พักร้านอาหาร หรือจะจัดประชุมสัมมนาก็มาที่นี่ได้เลยสำหรับที่พักจะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่จอดรถส่วนตัวห้องนวด มีที่ชาร์จรถไฟฟ้า มีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้ามัดย้อม พิมพ์ลายผ้าสำหรับคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น บรรยากาศดีร่มรื่น อากาศเย็นสบาย นั่งชิลชมวิวริมน้ำ ใครกำลังมองหาคาเฟ่ดีๆ มาพักผ่อนหย่อนใจนั่งทำงานในบรรยากาศเงียบๆ สงบๆ ขอแนะนำที่นี่เลย ที่นี่สามารถลงเล่นน้ำริมน้ำลำน้ำเข็กได้นะ แต่ช่วงที่ไปฝนตกหนักน้ำแรงขึ้นสูงน้ำมีสีขุ่นไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เพราะค่อนข้างที่จะอันตราย และที่นี่ยังมีกิจกรรมล่องแก่งอีกด้วย ใครสนใจล่องแก่งสามารถติดต่อทางที่พักได้เลย ได้มาพักกายพักใจในที่ที่ติดธรรมชาติ ติดแม่น้ำมันช่วยฮีลใจของเราได้มากจริง ๆ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสสักครั้ง บอกเลยว่าประทับใจและอยากจะกลับมาอีกแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจกันเยอะๆด้วยนะ แล้วรอดูคลิปใหม่กัน